เนื่องในวันสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนโลก 3 พฤษภาคม ประจำปี 2558 องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนจึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ 1. ขอให้คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ 97 คำสั่งคสช.ที่ 103 และคำสั่งที่ 3/2558 ข้อ 5 ตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว 2557 โดยเร็ว เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการปรองดองพูดคุยอย่างเสรีและปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังอยู่ในขั้นตอนการปฏิรูป จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชนกลุ่มต่างๆ ได้แสดงความคิดเห็นเพื่อร่วมกำหนดอนาคตของประเทศ เพื่อให้สื่อมวลชนเป็นเวทีแห่งการพูดคุยเพื่อแสวงหาทางออกจากทุกความขัดแย้งอย่างสันติ การคงไว้ซึ่งคำสั่งทั้ง 3 ทำให้บรรยากาศแห่งการพูดคุยและแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีและปลอดภัยไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยง่าย การยกเลิกคำสั่ง ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ดีต่อภาพลักษณ์ด้านสิทธิเสรีภาพของประเทศไทยโดยรวม และยังแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาคมโลกว่า มาตรการทางกฎหมายปกติที่มีอยู่ สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายได้ สำหรับสื่อมวลชนที่ละเมิดกฎหมาย รัฐบาลยังคงใช้กฎหมายที่มีอยู่ดำเนินการได้ตามปกติ ทั้งต่อสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุและโทรทัศน์ โดยไม่ต้องใช้คำสั่งหรือมาตรการพิเศษใดๆอีกต่อไป
ในส่วนองค์กรวิชาชีพสื่อขอให้ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ การกำกับดูแลตนเองภายใต้กรอบแห่งกฎหมายจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพื่อคงไว้ซึ่งเสรีภาพและความรับผิดชอบต่อข่าวสารที่นำเสนอ การคุกคามจะมีการขู่เข็นจะมีการ ใช้อำนาจต่างๆเนี่ยที่มันไม่สามารถจะปิดบังได้มากนะครับแต่ว่าถ้ามันเข้ามาครอบงำเข้ามาแทรกแซงในลักษณะที่ ผ่านกระบวนการที่มันแยบยลเนี่ยมันยากมากที่ จะ ทำให้สังคมรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายสื่อมวลชนของเรามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าไอ้การสู้กับอำนาจรัฐหรืออำนาจมืดนะครับที่มากับอำนาจการเมืองเนี่ยผมคิดว่าสื่อมวลชนร่วมมือร่วมใจกันได้ดีนะในการสู้กันมาตลอด นะครับไม่ว่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยโน่นแล้วครับ 14 ตุลานะครับมาจนถึงวิกฤตการเมืองที่ผ่านมาตลอดเวลานะครับ ทุกครั้งพอมันมีอำนาจคุกคามครอบงำมาจากทางด้านการเมืองจากด้านกลุ่มอำนาจ ผมคิดว่าสื่อมวลชนจับมือกันเหนียวแน่นมากแล้วก็มีจุดยืนชัดเจนตลอดเวลา นะครับแต่ว่าพอมาถึงการครอบงำการแทรกแซงที่มาในรูปแบบที่มันแยบยลที่มันมากับ ธุรกิจนะครับที่อาจจะมีการเมืองแฝงอยู่ระดับหนึ่งเนี่ย ผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่คงต้องยอมรับ นะครับว่าสื่อมวลชนก็อาจจะ มีจุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับว่า ไม่ทำหน้าที่ของความเป็นสื่อเนี่ยอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่ามันมีผลประโยชน์มันมีการครอบงำที่มัน ทำให้สื่อนั้นไม่กล้าที่จะหือทำให้สื่อไม่กล้าที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ และผมคิดว่าความพยายามครอบงำแบบนี้มันยังจะมีต่อไป